KMUTTWORKS.
พัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และมีอัตราที่รวดเร็วเพิ่มขึ้น เทคโนโลยีถูกนำมาใช้ทดแทนแรงงานมากขึ้น จนทำให้เกิด disruption ในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินธุรกิจ และวิธีการทำงานของแต่ละสายอาชีพอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่งผลให้เกิดการแข่งขันในธุรกิจที่มีการเปลี่ยนรูปแบบด้วยเช่นกัน การผลักดันให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าได้นั้น จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากร การส่งเสริมและขับเคลื่อนให้องค์กรมีวัฒนธรรมการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่งต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อไป
ในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากนะครับบทบาทของมหาลัยเนี่ยต้องเปลี่ยนไปนะครับแล้วมจธ.ก็เห็น ความสำคัญด้านนี้นะครับเราตั้งหน่วยงาน ขึ้นมาดำเนินงานโดยเฉพาะที่เราเรียกว่า KMUTTWORKS นะครับเพื่อที่จะเป็นหน่วยงานที่ประสานระหว่างด้าน Demand Side กับ Supply Side ให้กับภาคเอกชน มหาลัยเนี่ยได้รับความไว้วางใจ แล้วเราก็ทำกับบางบริษัทเนี่ยต่อเนื่องมา 25 ปี แล้วก็เป็นระดับท็อปของประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่เราทำด้วย แต่รูปแบบใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าเราก็เปิดช่องนะครับ เช่น เราจะมาร่วมกัน เพื่อ จัด ฝึกอบรมทักษะ ให้กับลูกค้าของบริษัทหรือของโรงงานก็ย่อมทำได้นะครับ เพราะบางครั้งเราก็ต้องการยกระดับ supply chain กับตัวบริษัทหรือตัวโรงงานเองนี้ให้เก่งขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ เห็นภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย ตลอดห่วงโซ่ของคุณค่านะครับ กรอบหรือวงในการให้บริการของ KMUTTWORKS เนี่ยสามารถที่จะยืดหยุ่นพอที่จะ มี โมเดลการทำงานใหม่ๆได้นะครับ มีความคล่องตัวร่วมทำงานกับภาคเอกชนเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ
KMUTTWORKS เป็นโครงการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้สำหรับบุคลากรสายอาชีพแบบ Non-Degree Program ซึ่งมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Hybrid Learning ระหว่างการเรียนรู้แบบในห้องเรียนปกติ On-site Learning และการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแบบออนไลน์ ซึ่งผู้เรียนจะสามารถได้ประสบการณ์ตรงจากวิทยากรในส่วนของการเรียนแบบ On-site ที่ตรงตามความต้องการจริงและปัญหาที่ผู้เรียนสนใจ และจะได้รับความรู้จากบทเรียนออนไลน์ที่ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนรู้ตามความสามารถของตัวเองได้อย่างอิสระ
เมื่อมี KMUTTWORKS เนี่ยในอนาคตเนี่ย การพัฒนาบุคลากรนะครับหรือการที่จำเป็นจะต้องไปอบรมบุคลากรเนี่ยอาจจะเป็นภาระของมหาวิทยาลัย นะครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีโจทย์จากหลาย ๆ ที่ ดังนั้นเนี่ยในโจทย์หลายที่เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างหลักสูตรได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า KMUTTWORKS เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่จะ ชักชวนให้อุตสาหกรรมนะครับกับพวกเราที่อยู่มหาลัยเนี่ย ได้ทำงานร่วมกัน
KMUTTWORKS ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็นหน่วยย่อย โมดูล เพื่อให้ผู้เรียนสะดวกต่อระยะเวลาในการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยย่อย ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจต่อความก้าวหน้าในการเรียนรู้แบบหน่วยย่อย อันจะส่งผลต่อการประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ของหลักสูตรได้
KMUTTWORKS เป็น Solution Provider เมื่อภาคอุตสาหกรรมต้องการพัฒนาบุคลากร เราจะ engage คณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัย มาทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อออกแบบ development program ให้ตรงตามโจทย์การใช้งานจริงหรือ real demand ทุกๆ โปรแกรมใน KMUTTWORKS จึงเป็น Customized Design เรามีระบบการใช้ Facilitator เพื่อเพิ่มความสำเร็จในการเรียนรู้ ส่วนการวัดและประเมินผลนั้นเป็นไปตามความคาดหวังของภาคอุตสาหกรรมค่ะ
Customize โปรแกรมของพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยก็จะเน้นการออกแบบร่วมกันกับภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ที่เราเน้นหนักมากคือเราเน้นว่าจริงๆ นอกจากที่ผู้เรียนจะได้รับ องค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราเน้นกลไกที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถเอาความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้กับโจทย์จริง สถานการณ์จริงของผู้เรียนได้ค่ะ
องค์ประกอบของ KMUTTWORKS ได้แก่ 1. Semi Customized Program มีหลักสูตรที่พร้อมให้เลือกเรียนอย่างหลากหลายมากถึง 7 หมวดหมู่ 17 หลักสูตร ที่สามารถค้นหาได้จากโชว์รูม 2. Customized Programs เป็นการพัฒนาหลักสูตรที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรกับทีม KMUTTWORKS ที่มีผู้เชี่ยวชาญ นักวิจัย และทีมที่ปรึกษาพัฒนาทรัพยากรบุคคล การประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนติดตามผลกับองค์กร Follow up และการร่วมพัฒนาองค์กรกับ partner
เรียนรู้ตอนไหนก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเรียนอยู่ในคลาสระบุเวลาคือ เราพอที่จะแบ่งเวลาออกตรงนี้ได้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งครึ่งวันหรือวันหนึ่ง มันทำให้เราทำงานก็ได้แล้วก็ ช่วงเวลาที่เราชั่วโมงสองชั่วโมงหลังเลิกงานเงี้ยเราก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ได้
เนื่องจากชีวิตคนวัยทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างมีเวลาจำกัดเวลาในการทำงานก็ใช้เวลามากแล้วไหนจะเรื่องส่วนตัวอีกนะคะ การเรียนด้วย non degree program ที่เป็นโมดูลสั้นๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้เรียนนี่มี work life balance ที่ดีได้นะคะแล้วก็เมื่อต้องการ จะกลับมาเรียนในโมดูลใหม่ก็สามารถจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ
จากผลงานที่ผ่านมา KMUTTWORKS ร่วมพัฒนากับ partner Co-Design 17 โปรแกรมกับ 15 องค์กรที่มีชื่อเสียงและที่ได้รับการยอมรับ จนทำให้เกิดโปรแกรมที่ real demand และสามารถนำไปใช้ในกลุ่ม supply chain ของ partner ได้ KMUTTWORKS มีทีมวิทยากรที่มีความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการปฏิบัติงาน และด้านการพัฒนาโปรแกรมให้มีความน่าสนใจ มุ่งส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับประสบการณ์ตรงในการทำงาน ที่จะสามารถนำความรู้ไปพัฒนาในงานของตนเองได้อย่างเหมาะสม
ตรงนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่าจากที่ไป 3 วัน 4 วันนะครับที่ผ่านมาทั้งเรียนทั้งออนไลน์นะครับแล้วก็จากการที่ไปลงทางทฤษฎีในทองของและก็ปฏิบัติจริงนะครับกลับมาเนี่ยเด็กสามารถที่จะมาถ่ายทอด ให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในแต่ละสายทางนะครับไป พัฒนาในส่วนของ รถ EV เพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับ work มากแล้วก็พยายามที่จะ กล้าไปทำซึ่งจากแต่เดิมไม่เคย นะครับไอ้ตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะครับว่า เด็กที่ไปมาแล้วนี่กล้าในสิ่งที่เราไม่เคย นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้จำเป็นมากๆครับผมถึงบอกว่าอยากจะขอบคุณทางนี้อยู่เหมือนกันว่าทำให้เด็กมีการพัฒนาในส่วนของตรงนี้ดีขึ้นนะครับผม
จากที่พนักงานได้เข้าร่วมอบรมในส่วนของ KMUTT Work เนี่ยค่ะสามารถมีความรู้ความเข้าใจทางด้านโลหะวิทยามากขึ้น นอกจากมีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยยังสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนากระบวนการในการทำงานให้ดีขึ้น ให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น และยังมีความชำนาญในการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ทางด้านโลหะวิทยาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
การทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคอุตสาหกรรมจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน KMUTTWORKS ทำหน้าที่ในการ facilitate ให้การทำงานร่วมกันนั้นเกิดขึ้น เรามอง ทุกๆขั้นตอนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ เพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ
โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ work แน่ๆค่ะ
KMUTT Work Work ค่ะ
KMUTTWORKS because it works.
KMUTT Work เนี่ย แน่นอนครับ work